อันนี้คณะคาราวานกำลังจะขึ้น ภูเขาหิมะสือข่าครับสือข่าอุณหภูมิณตอนนี้ห้าองศาครับ นี่ครับอันนี้เป็นลานจอดรถนะครับภูเขาหิมะสือข่า เดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้าขึ้นไปครับ เสื้อกันหนาวก็เหมือนเดิมครับเกินดีกว่าขาดนะครับเพราะว่าถ้าขาดแล้วมันไม่มีนะ นี่ก็เป็นลานจอดรถครับ เดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้านะครับขึ้นไปนะครับ
สองแถวสองแถวเขาจะนับจำนวนคน
เสื้อกันหนาวใครไม่พอนะครับที่นี่ก็จะมีเสื้อกันหนาวให้เช่านะครับ แล้วก็จะมีร้าน ขายน้ำขายมาม่า
ก็มันติดขึ้นไป
กระเช้ามาพักที่นี่หนึ่งจุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นสู่ยอดด้านบนอีกหนึ่งจุดครับ มาดูความหนาวกันนะครับ หิมะครับหิมะ โอ้น่าจะมี น้ำแดงหน่อยนะครับหิมะนี่ครับ ดูนะครับ กิ่งไม้ครับหิมะขึ้น อ่านี่ครับน้ำแข็งครับ <laughs> โอ้โหหิมะ เต็มไปหมดเลยครับนี่ แข็งโป๊กเลยนี่นี่นี่ นี่ โอ้ โอ้ โอ้หิมะครับหิมะ ดูนี่ครับนี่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 ก็พื้นน้ำแข็งนะลื่นปึ๊ดเลยนี่ก็หิมะ โอ้หิมะ แข็งไปหมดเลยครับนี่ พื้นผิว อ่ากระเช้าอีกกระเช้าหนึ่งก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้หมีขั้วโลกก็ หมีขั้วโลกก็ทำงานแล้วนะครับผมตอนนี้ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เลยครับอากาศกำลังดีครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ว้า หิมะตกแล้วครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับบก
ไม่ทราบเลยครับผม
เลขสองก็ทับสองดินะครับสองห้าอัน
ขออนุญาตให้หมีขั้วโลกเดินผ่านนะครับ หมีหมีขั้วโลกเดินผ่านเลยนะครับ
นับเลขสามไปเลยสามสามสามทีเดียวสิบครั้ง
อากาศประมาณนี้เลยครับ ทะลุครับ
ให้เขาเดินไปก่อนหนาวไหม ไม่หนาวเลยไหมเนี่ย
ไม่หนาวครับไม่หนาวครับ
เออ ลบเท่าไหร่ครับสิบปกครับ
ไม่รู้แล้วครับตอนนี้
บกแข็งจังเลย
ตอนนี้อยู่ที่ ภูเขาหิมะสือข่า หนาวมาก โอ้ย ไม่ไหวครับ
ออกซิเจนอยู่กระเป๋าผมมีมีมีอันหนึ่งไหม
ไม่เอาผมมีครับ
ครับผมครับผม
ขอพักก่อนครับ
ครับครับ
โอ้
ผมผมมาแค่ที่นี่ก็จะกลับแล้ว
คือ วิดีโอเฮียพูดหน่อย
สวัสดีครับขอบคุณมากนะทัวร์นี้พาเที่ยวถูกใจมากเลยครับ
อ่าเฮียอยู่ที่ไหนเนี่ย ภูเขาสือข่า
อยู่อยู่อยู่สีขาวครับตอนนี้ อยู่ชั้นที่สองนะครับเพื่อนอยู่ชั้นที่สองนะครับ
ไม่หนาวเนาะ
ไม่หนาวไม่หนาวแต่ว่าถ้านับหนึ่งสองสามเรียกสามเป็นเป็น
จะแข็งแล้ว
จะแข็งแล้วเรียกสามเป็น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 คำนะครับ
<laughs> บรรยากาศไม่ต้องบรรยายเลยครับ หนาวมาก คือ ตอนนี้ผมหนาวมากเลยครับ คือ ก็ ตั้งใจ ให้ถึงไอ้ป้ายนี้ให้ได้ ป้ายสี่สี่ สี่เก้า
จะลงไปก่อนมั้ยล่ะ
โอ้ มัน หนาวแต่ก็อยากจะ ได้ภาพครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับ สุดยอดแห่งความหนาว เอ๋จะกลับทางนู้นเหรอ จะวนลงเหรอ
เฮ้ยคำแก้ว คำแก้ว
หนาวทะลุถุงมือ
หนาวจนเมื่อกี้กลับ
เราก็ ลง กระเช้ามาเสร็จ